ไม่ได้ลูกอยู่แล้ว ไม่ได้ปล่อยว่ามัน มันบอกมาว่าเดี๋ยวถ้ายังไงก็ถ้าว่างก็เดี๋ยวออกไปรับด้วย ถึง5 โมง ถึง5 โมงครึ่ง
ถึงแค่6 โมง
นั้นนะเรื่องในเกณฑ์6 โมง อยู่ไหนอ่ะ อะไรก็ อะไร ขันได้ขันได้อ่ะ
มันมีคันเดียววิ่งนะบอกแบบนี้มันไม่ได้มีหลายคัน
รถไฟมันวิ่งคันเดียวแล้วก็วันละเที่ยว
ขบวน 255 หลีกให้ทางขบวน 32 ที่นครชุมน์ ตอนนี้ขบวน 32 เข้ามาแล้ว ทำขบวนโดยหัวรถจักรฮิตาชิ
สัญญาณมะ
รุ่น HID
สัญญาณรถแหละ
มาแล้วครับ รับห่วงอย่างสวย มาแล้ว
คันเดียวจอด
หัวรถจักรฮิตาชิ
ตลอดหยุดตลอด
4520 ทำขบวน 32 วิ่งเข้าในทางประธานของสถานีนครชุมน์ ปิดท้ายด้วยเครื่องปั่นไฟครับ
ล็อกมาตั้งนานแล้วแหละ คนติดตาม
ก็จะวิ่งเข้าไปจอดที่สถานีบ้านโป่ง
มันล็อกตั้งนาน
ไปครับขบวน 3532
ร้อนแล้ว